พอพูดอย่างนี้ก็ระลึกถึงพระองค์หนึ่ง ชื่อชื่ออาจารย์สีโห ชื่อท่าน อาจารย์สีโหคนสกลนคร ท่านนิสัยมีตลกนะ ท่านมีตลก อันนี้ไป นี่แหละอำเภอน้ำพอง ไปอำเภอน้ำพอง มี เขาเรียกอะไรดงนั้นดงเขาเรียกดงภูตา ดงเขาเรียกดงอะไร คือ เขาปลูกไว้สำหรับพวกศาลพระภูมิ ตรงนั้นน่ะดงนั้นน่ะดงศาลพระภูมิ มันแรงอยู่นะ ใครพักไปไปพักไม่ค่อยได้ละ ดงนั่น ดงศาลพระภูมิ อันนี้อาจารย์ที่โหก็ไปที่นั่น เขาก็นิมนต์ให้ไปไปพักที่นั่นก่อนที่เขานิมนต์เขาก็เล่าให้ฟัง ว่านี่มันแรงเหลือเกินไป ไป พักที่นั่นไม่ค่อยได้ละพระว่างั้นนะพักไม่ค่อยได้มันมากวนแบบต่างๆ พระต้องได้หนีไปว่างั้น ทีนี้พระองค์นี้กับอาจารย์ที่โหเป็นนิสัยตลกนะอืม ฮะมันทำไงบ้างว่างั้นนะ อืม โอ้ยไปพักนั้นมันถึงมีมาเองเรื่องนั้นเรื่องนี้มีนะเอออาตมาชอบอย่างนั้นละเอานิมนต์อาตมาไปว่านี่นี่ที่เหตุมันมันเอากันอย่างปัจจุบันนะอืม อาตมาชอบอย่างนั้นนะคือท่านนิสัยตลกด้วยนะจะจับผิดจับถูกอะไรกับท่านก็ไม่ได้ อืมเอานิมนต์อาตมาไปอาตมาจะไปท่านไปกับเนนเนนหนึ่ง ไปก็ไปพัก ที่เขาก็เอาที่แรงๆให้ไปพักที่นั่นเลยล่ะ อาตมาชอบที่แรงๆอย่างนี้แหละมันยังว่าอยู่นะเออ มันกบกันตรงนี้แหละ พอเขาจัดที่พักให้พักเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ประมาณห้าโมงเย็น ดูท่านจะตั้งท่า ต่อสู้อยู่แล้วล่ะท่านะ ถ้าธรรมดาควายมันก็มีเต็มบ้านเต็มเมืองก็ไม่เห็นมีอะไร แล้วพอห้าโมงเย็นมีควายควายถึกกำลังคึกขนองตัวหนึ่งมันแอะแงะมานี่มานี่พ่อมึงเตรียมตัวแต่วันนักเลย อย่างนั้นนะมันแปลกอยู่นะเออมึงเตรียมตัวแต่วันนักเลยมันว่าไปมึงไปเออมันก็ไปตามภาษามันแหละก็ก็ดี สักเดี๋ยวมีไก่ป่ามาขันนี่ฮะไอ้นี่ตัวที่สองเลยเนี่ย ไก่ป่ามันมีอยู่ในดงอันนั้นมันก็ต้องขันเป็นตมา ไอ้แกมานี่ ท่อวันนี้ทำไมมันเตรียมท่าแต่วันนักหนา เราจะต้องเตรียมคาถาเต็มเหนียว มันขบกันนะนี่แหละเราจะต้องได้เตรียมคาถาเต็มเหนียววันนี้นะเพื่อต่อสู้ข้าศึกใหญ่มันเริ่มมาแล้วสองรายแล้ว นั่นเป็นนิสัยตลกด้วย อืม พอมืดเข้ามาเท่านั้นทีนี้ เณรกับกลางกดอยู่ที่นั่นท่านกับกลางกดอยู่ที่นี่ พอ ประมาณสองทุ่มเนี่ยมั้ง เณรร้องแวดขึ้น เณรน่ะร้องแวดขึ้น เป็นอะไรเณรน่ะทางนี้ก็ปุ๊บปั๊บไปเป็นอะไรวะโอ้ย มันเหมือนช้างนี่มาตบมุ้งนี่นะวะว่างั้นนะเฮ้ย ช้างกันมาไงวะมันว่างี้ อืมแล้วพอนั่นแหละ มันมาไงถ้ามันเก่งมันต้องมาเล่นกับครูบาสิมันจะไปเล่นกับเณรทำไมผมว่างั้นนี่นะ เออวันที่นี่ก็ท่านก็อยู่ที่นั่นสักเดียว มานะที่นี่เป็นอะไรเนี่ย มันฟ้าที่นี่เป็นฟ้านะฟ้า เหมือนฟ้าผ่าฟ้าผ่าเปี้ยงลงนี่ล้มไปทางนี้ ท่านกำลังนั่งภาวนาอยู่ เปี้ยงทางนี้ล้มทางนี้เลยฮะ เก่งนักเลย มันว่างั้นนะมันขบขันดีนี่แหละ แล้วสักเดียวเปี้ยงทางนี้ล้มทางนี้อีกอ่าอืม ถ้าเอาจริงๆแล้ว ยังว่าอย่างนะเอาจริงๆแล้วว่ารัดอีก ฟาดข้าวหลังนี่ ฟาดข้างหลังนะเปี้ยงลงข้างหลังหัวขมัน ฮะเอาจริงๆแล้วเนี่ย นั่นก็บอกว่าคาถามีเท่าไหร่เอามาหมดเลยจะมาเสกท่านเสกคาถาเอามันจะเก่งกับคาถากูไปถึงไหนน่ะมันว่าอย่าง กบกันว่าท่านนิสัยตลกด้วยนะมันเข้ากันได้ทุกอย่างเพราะมันฟ้าเปี้ยงข้างหลังนี่ก็ลงตั้งนี้ ถ้าเอาจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่พักที่สี่แล้วที่นี่เปี้ยงข้างหน้านี่หงาย หงายหลังล้มเลยท่านบอกล้มทั้งหงายเลยวะ ล้มทั้งหงายโอ้นี่คาถาหมดแล้วที่สู้ไป คาถาหมดแล้วสู้ไปแล้วเน้นเน้นเน้นเอา เตรียมตัวไปเลย ตกลงเตรียมตัวไปกลางคืนเลย เตรียมตัวไปกลางคืนของนี้ไปพักอยู่ข้างนอกพวกญาติโยมมานั้นไม่เห็นเขาตามไปไปพักอยู่ข้างนอกไปกลางคืนไป ไป ไปยังไงจะมายังมาบุกที่นี่วะโธ่คาถาเขาไม่คาถาเราไม่เพียงพอสู้มันไม่ได้ มันว่างั้นนะ เลยต้องหลบมาอยู่ที่นี่ตั้งคาถาใหม่เห็นว่านั่นยังบอกว่าตั้งคาถาใหม่ที่สู้เปิดเลยไม่อยู่ จบแล้วพอแล้ว นี่อาจารย์สีโห ท่านเป็นนิสัยตลกแล้วพอดีไปเจออย่างนั้นพอดี พูดคุยโว้โว้กันเนี่ยถ้าเก่งก็มาสู้กับครูบาที่ เวลามาสู้ครูบานี่ครูบาก็เรียกหาเณรที่เนี่ย นั่นเห็นไหมว่า มันแรงจริงอ่ะที่ไหนแรงเพราะว่าแรง แต่สำหรับเราไม่เคยมีนะ ใครจะว่าอะไรเก่งที่ไหนแข็งที่ไหนก็ตามเราเฉยเราไม่เคยพูดเรื่องนี้ไม่เคยพูด แต่เห็นว่าที่สงัดดีตรงไหนเอาตรงนั้นเลย ก็ไม่เห็นมีอะไรตลอดมานะ ไม่เคย บรรดาพระกรรมฐานท่านเคยมาเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟังอย่างเหมือนอย่างอาจารย์สีโหเนี่ยมีมีเหมือนกันนะ ที่มันแรงแรงจริงนะ ผีอยู่แถวนั่นอ่ะ แต่สำหรับเราไม่เคยมี ที่เขาว่าแรงขนาดไหนเขาก็ว่าแต่เราไม่เคยพูดอย่างนั้นไม่พูดเลย เห็นว่าที่สงัดเอาตรงไหนเอาตรงนี้นะสงัดดีไปนั้นเสีย ไม่เคยมีแต่ก็ไม่เคยมีอะไรนั่นเราไปพักที่ไหนไม่เคยมี ที่เขาว่าแรงๆอันนี้ ผ่านมาทั้งนั้นแหละแต่มันไม่มีอะไรกับเรา สิ่งเหล่านั้นเราก็ไม่เคยถือเป็นอารมณ์ทำอยู่กับเราแน่ อะไรจะเหนือธรรมไปได้ไม่มีนั่นหลงตรงนี้นะ แล้วก็ ไม่มีเลยล่ะจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่เคยมีดังที่ว่ามาเหล่านี้สำหรับเราเองไม่เคยมีไม่เคยปรากฏนะ องค์อื่นมีอยู่ อืม อืม เอายามาอีกแล้วนี่ เออมา อืมเอา อืมแข็งนี่ก่อน อืม เสร็จแล้วนะที่นี่จะให้พร ให้พรอะไรแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วให้พรที่นี่ โอ้ ปวดเข่าก็ปวดเหลือเกิน อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สาเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังภาลัง เออเอาละทีนี้ตอนนั้นละ